สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับเป็นจังไดแน่เนาะสำหรับเลขลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ครับ มีผู้ใดโชคผู้ใดหมานบ่เนาะครับ ครับแตกสะแตกซ่ายครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ ทางช่องเชียงยากะมีสามอาจารย์นะครับเด้อครับกะหนึ่งกับปู่ขุน สองกะเซียนนอนหน้าล่ะครับ สามกะเจใหญ่ครับ เจ ใหญ่ เมืองทองล่ะครับ เป็นเจใหญ่เมืองทองอยู่ตลาดเมืองทองพุ่นล่ะครับครับ ของเพิ่นกับเขางามๆเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ มางามครับสำหรับตัวเลขครับครับ ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะ สามสำนักครับ ทางสองเสียงยาพาเลาะ ค่ะได้เสนอมาครับมีสามสามอาจารย์นะครับเด้อ ครับสำหรับตัวเลขครับครับหลานสาวกับเขางามๆอยู่ครับหลานสาวเกาหลีครับแต่ว่าก็บ่ได้ลงแหละครับก็เสียดายอยู่เนาะครับเนาะบ่ได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ทางช่องเสี่ยงยาพาเลาะเด้อครับเด้อกดเข้าไปเบิ่งเลยครับ ครับก็สิติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการติดตามครับการกดไลค์กดแชร์ครับ ครับเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะทางช่องกับบ่มีหยังครับก็มีแค่นี้แหละครับเอาตัวเลขงามๆมาฝากเนาะครับเนาะ สำหรับอาจารย์ใหญ่ๆครับขอขอบคุณด้วยครับเด้อสำหรับอาจารย์ใหญ่ๆที่ส่งตัวเลขมาให้ครับ อาทิเช่นปู่ขุนล่ะครับเป็นต้นเนาะครับเนาะครับเป็นหลักครับทางช่องเสียงยาพาเลาะครับ ครับเพิ่นก็ได้ส่งมาแล้วครับชุดต่องวดนะครับเด้อครับชุดต่องวดเลขรัฐบาลไทยครับ เข้าไปเบิ่งชุดต่องวดเลขรัฐบาลไทยนะครับเด้อครับสำหรับลาวพัฒนาก็สิขอเพิ่นอยู่ดอกครับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับของปู่ขุนก็สิได้ขอเพิ่นอยู่ครับอันนี้เพิ่นส่งเป็นชุดต่องวดนะครับเด้อครับ ชุดต่องวดงามๆมาให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อครับเด้อครับเอาไว้พิจารณาเบิ่งครับต่องวดไปเลยครับ ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อครับ ครับนี่เป็นชุดเต็มของปู่ขุนนะครับเด้อครับยืนยันงวดวันที่หนึ่งกุมภา หกเจ็ดแหละครับ ครับเลขหลายตัวก็จริงครับสำหรับเลขปู่ขุนครับ หลายตัวหลายสูตรคำนวณของเพิ่นครับ อันนี้เป็นชุดเต็มชุดพระเอกของเพิ่นชุดเด่นชุดดังของเพิ่นแหละครับครับเพิ่นจับมาให้ห้า เป็นหลักเนาะครับเนาะห้าสอง เก้า หกสามศูนย์ครับ สามกับสามศูนย์ สามเจ็ดเนาะครับเนาะสำหรับหลักหกของเพิ่นกับหกสามกับเขาเต็มๆเนาะครับเนาะ เขาหกสามนี่ครับ อันนี้เป็นสูตรเต็มของปู่ขุนครับหลักเก้าของเพิ่นกับเขาเก้าศูนย์ครับ เลขมันออกศูนย์เก้าเนาะครับเนาะครับนี่ สำหรับตัวเลขครับ ศูนย์เก้าครับสองตัวล่างครับ สามตัวบนกับ ศูนย์หกสามแหละครับหกสามแหละครับ เข้าหกสามแล้วครับเนาะครับ ครับนี่เป็นชุดของปู่ขุนครับ พยายามเข้าตัวเด่นตัวเจาะพร้อมครับ สำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับ เข้าลักเก้ากับลักหกครับ ครับนี่เป็น เลขหลักของเพิ่นของปู่ขุนนะครับเด้อครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับสำหรับชุดเต็มครับ ครับ สำหรับชุดต่องวดปู่ขุนครับมื้อนี้เฮามาเบิ่งชุดต่องวดปู่ขุนเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขมาแล้วครับ ตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อครับ สำหรับปู่ขุนงวดวันที่สิบหกแล้วครับสิบหกกุมภาพันธ์เนาะครับเนาะครับ สิบหกกุมภาพันธ์ครับต่องวดไปเลยปู่ขุนเพิ่นว่าออกปุ๊บคำนวณปั๊บเลยครับสำหรับตัวเลขปู่ขุนครับ นี่ครับ ลายมือปู่ขุนครับ เพิ่นสิให้มาลักษณะนี้นะครับเนาะครับแปดห้าแปดหกครับแปดสี่ครับ อยากไล่ๆตาจังน้อยครับ ก็ สิเขียนลงให้เบิ่งนะครับ ให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะครับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อสำหรับตัวเลขครับ ตัวเลขก็มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะครับ เลขงวดที่แล้วนี่ก็ออก หกศูนย์เจ็ด ศูนย์หกสามครับ สองตัวล่าง ศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าครับ ห้าสี่ห้าครับสำหรับเลขหน้า เก้าสี่สามเลขหน้าครับ เลขท้าย ครับ เก้า ห้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งครับห้าเก้าหนึ่งห้าสี่สี่ครับงามๆนะครับเนาะสำหรับตัวเลข ครับ ตามมาเบิ่งต่อนะครับเนาะสุดต่องวดครับ ครับ ต่องวดครับต่องวดเลย ครับ งวดวันที่ วันที่สิบหกแหละครับวันที่สิบหกนะครับเนาะครับ สิบหกกุมภาพันธ์ ก็หกเจ็ดแหละครับ หกเจ็ดนาะครับเนาะหกเจ็ด ครับ สำหรับตัวเลขปู่ขุน ตัวเลขปู่ขุนนะครับเด้อครับ สิบหกกุมภาครับ บนล่างครับปู่ขุนไหมาบนล่าง ครับเลขวินเลขเคียงของเพิ่นครับบนล่าง สาม บนล่างสาม สี่ ห้า หกเต็มครับ เจ็ด แปด สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับเนาะครับ มีทั้งหมดหกคู่ครับ จับคู่ครับ เอ่อเลขวิ่งคนกันครับวิ่ง วิ่งลูดเลยครับวิ่งลูดครับ วิ่งลูด ลูดไปที่แปดกับห้า แปดกับหานะครับเด้อ งามๆจับคู่ครับจับคู่มีทั้งหมด หกเจ็ดคู่ครับเจ็ดคู่ครับมีเจ็ดคู่นะครับเด้อครับ จับคู่ สาม สามสี่ เจ็ดห้า สามสี่เจ็ดห้าแปดสี่ แปดสี่ แปดห้า แปดห้าแปดหก แปดหก แปดเจ็ด ครับ ตัวสุดท้ายแปดเก้าครับ แปดเก้าเลยครับเด้อครับ นี่เป็นชุดของปูขุนบนรางไปเลยครับ แล้วก็เลขสามตัว หนึ่งสองสามมีสามหางครับมีสามหางด้วยกันครับเลขสามตัวนะครับเด้อ ครับ สำหรับเลขสามตัวปูขุน หก แปด ห้า แล้วก็หก แปดสี่ หกแปดสี่ ตัวสุดท้าย ห้า แปด หกครับอันนี้เป็นชุดต่องวดครับชุดเต็มเพิ่นบ่ทันได้มาครับ เดี๋ยวชุดเต็มก็มาเนาะครับเนาะครับ อันนี้เป็นชุดต่องวดครับ เดี๋ยวก็ก้มครับ ไปทั้งบนทั้งล่างครับ ชุดต่องวดนะครับเด้อเน้นย้ำครับเป็นเลขรัฐบาลไทยครับ งวดวันที่สิบหกครับ ครับสำหรับผู้ใดมักก็จัดนะครับเด้อผู้ใดขัดก็ผ่าน ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ ตัวเลขก็มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขครับกลมเพิ่นให้มากลมกับแปดสี่ เน้นตัวกลมเพิ่นเด้อครับเด้อสำหรับส่วนว่า เอฟ ซี ผู้ใดว่าหลายก็ได้ ครับเอาตัวตัวกลมเพิ่นไปแล่นไปเล่นก็ได้ครับสำหรับลอตเตอรี่หาเบิ่งก่อนเลยครับ ออกมาบ่ได้หาเอารถครับ เพิ่นให้ล้านเปอร์เซ็นต์ชุดนี้ครับ งวดนี้ ผู้คุณให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ ครับมาแท้ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับตัวรองของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ สี่แปดละครับสำหรับตัวกลมแปดห้า แปดหกครับ สามกลมเนาะครับเนาะสามตัวเพิ่นกลมมาให้กับ กลมมาให้กับตัวนี้ครับนี่ ครับงามๆเลยครับเนาะครับปู่ขุนครับ โลโก้ของปู่ขุน ปู่ขุน ปู่ขุนพารวยนะครับเด้อรวยแท้งวดนี้ครับ ถือมัดบ้านมัดเมืองครับงวดเมื่อกี้นี่ ข้างวัดเพิ่น เดี๋ยวนี้กำลังฉลองกันครับตอนนี้ มาเบิ่งเด้อผู้ใดอยากเบิ่งหมอลำก่อนสิ่ง ถือเลขน้ำปู่ขุนเขาเจ้าว่า ครับ ว่ามันขี่คุยเด้อครับนี่แม่นอีหลีมาเบิ่งโลดครับ มาเบิ่งเลยกันบ่เสียตอนนี้กำลังม่วนกันอยู่ ถือคักถือแน่ ถือเขาหมดทุกสุดครับบ่แม่นเว้า นั่นดอกครับสำหรับ เพิ่นก็บอกเน้นย้ำอยู่แล้วหกสามศูนย์เก้านี่เพิ่นบ่ขาดจักเทียปีนี้ปู่ขุนครับ สำหรับเลขปู่ขุนนะครับเด้อเพิ่นบ่ขาดเก้าจักเทียกับศูนย์ครับ มาให้เพิ่นอีหลีครับงวดนี้ บ่ถือแต่ชิงงัวเพิ่นว่าครับถือคักถือแน่เนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขปู่ขุนนะครับเด้อ บนล่างเพิ่นให้ไปกับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับครับเอาไปวิ่นไปเคียงเบิ่งเด้อครับเด้อครับ ก็ รูดเพิ่นไปให้แปดกับห้าเด้อครับเด้อครับจับเบิ่งแปดกับห้าครับ กลมเพิ่นก็ให้กลมแปด สี่ แปด ห้า แปด หกล่ะครับ ครับสาม สี่ ก็สาม สี่ เจ็ด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้าลองหมดครับ ครับงามๆเด้อครับเด้อเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี สุผู้สุคนครับ เอาไปสูบไปหมานนำกันครับ ต่องวดไปเลยครับ หาเบิ่งครับลอตเตอรี่นะครับเด้อสนับสนุนรัฐบาลครับ ครับรัฐบาลมาเนาะครับเนาะครับสลอตเตอรี่ออกมาก็ซื้อเลยครับ หาจับเบิ่งเด้อครับเด้อหาแปดแปดห้านี่ครับงวดนี้มาแท้เพิ่นว่าให้ล้านเปอร์เซ็นต์ ครับมาฉลองนำกันอีกครับสำหรับปู่ใหญ่เฮาเนาะครับเนาะครับกำลังสร้างปู่ใหญ่เด้อครับเด้อครับ ผู้ใดมีจิตใจใส่ศรัทธาก็อยากสร้างทำบุญกับปู่ขุนกับมาครับ เพิ่นกำลังสร้างพระองค์องค์พระปฐมครับองค์บักใหญ่เลยครับ เขามาเบิ่งนำเพิ่นก็ได้ครับ ครับสำหรับปู่ขุนนะครับเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยังหลายแหละครับทางส่องเสียงยาพาเลาะกับ ศิลาพี่ลาน้องแหละครับพอกันไหมเนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ